ครับ วันนี้สาระน่ารู้วันนี้ขอเสนอเล่นโทรศัพท์ในรถแล้วโทรศัพท์ร้อนจะทำยังไงให้โทรศัพท์เย็นนะครับ หลายคนนะครับท่านผู้ชมเล่น Facebook เล่นไลน์ในรถนะครับ โดยเฉพาะคุณภรรยานะครับ คุณสามีคุณก็ขับรถไป แต่คุณภรรยาเนี่ยเล่น Facebook เล่นไลน์ดู YouTube นะครับโอ้โหมันเลยนะครับทำให้โทรศัพท์ร้อนนะครับ โทรศัพท์ร้อนก็ข้อเสียคือนะครับทำให้แบตเตอรี่บวมได้ทำให้เครื่องเนี่ยพังไวนะครับ เราจะมีวิธีการอย่างไรให้โทรศัพท์เย็นนะครับ ในขณะที่อยู่ในรถนะครับท่านผู้ชม วิธีการง่ายๆนะครับ นี่โทรศัพท์เรานี่แหละนะครับนำไปจ่อช่องแอร์นะครับท่านผู้ชมอย่าไปจ่อจนติดนะครับให้ดึงออกมานะครับ ให้พัดลมนะครับ ให้แอร์ของนะครับ แอร์ของรถนะครับ เป่านะครับ เป่ามาเลยนะครับ อย่าไปจ่อนะครับ อย่าไปจ่อนะครับ แล้วก็สักพักก็สลับทางนะครับ นี่สลับไปสลับมาอย่างนี้จนโทรศัพท์เย็นนะครับท่านผู้ชมทำให้เครื่องไม่ร้อนนะครับ และหลังจากมันเย็นแล้วคุณก็อย่าเพิ่งเล่นนะครับ ทิ้งไว้สักพักคุณค่อยเล่นต่อนะครับ นี่คือสาระน่ารู้ในวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ